พอมาถึงฤดูปลายฝนต้นหนาว ชาวบ้านก็จะเตรียม ลงมือถากหญ้า ถางสวน เพื่อให้ สะอาด ให้เตียน ก็จะได้ ทำการ ปลูกพืชผักสวนครัว เอาไว้กินไว้ใช้ ในครัวเรือน หรือว่าถ้า เยอะเกินไป กินไม่ทัน ก็จะได้ นำไปขายเพื่อเอารายได้ เข้ามาใช้ในครัวเรือนอีกส่วนหนึ่ง จะได้ไม่ต้องเสียเวลา ไปหาซื้อเสียเงินเสียทอง ไปหาซื้อเขาให้สิ้นเปลือง ปลูกกินเองก็ได้ ผัก เช่น พริก มะเขือ ฟักทอง ถั่ว แตงกวา มะระ หรือทุกสิ่งทุกอย่าง น้ำเต้า ที่เราปลูกได้เราก็จะนำมาปลูก และถ้ามี เยอะ ผลผลิตได้เยอะเกินไป มันไม่ทันจริงๆ ก็ต้องนำไปขายเพื่อเอาเงิน มาทำรายได้ซื้อพืชผัก มาลง ปลูกชุดใหม่อีก ไปเรื่อยๆ สับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆ ถึงฤดูกาลเราจะไม่ต้อง ไปซื้อหา ให้สิ้นเปลืองมากนัก ซื้อเฉพาะสิ่งที่เราทำไม่ได้ อย่างเช่น ชูรส ซอส น้ำมันหอย เครื่องปรุงรสในครอบครัว และสบู่เฟซ่ายาสระผม คือสิ่งที่เราทำไม่ได้ เราจะเอารายได้จากส่วนนี้ เพื่อนำไปซื้อ มาไว้ใช้ในครอบครัว หรือในครัวเรือนของพวกเรา เราจะมีเวลาปลูกกินไม่นานนัก จะเป็นฤดูฤดูของเขา ถ้าไม่ใช่ฤดูของเขาจริงๆ ก็จะปลูกไม่ได้ผล จะต้องปลูกพืชผักตามฤดูกาลของเขา จะได้ทันกินทันใช้ ถ้าปลูกไม่ถูกหลักการ ก็จะไม่ขึ้น และก็เสียหายโดยเปล่าประโยชน์ เสียเงินเสียทอง ซื้อเมล็ดพันธุ์เปล่าๆ การที่เราจะปลูกพืชผัก เราต้องดูว่าควรปลูกในฤดูกาลไหนด้วย อะไรจะปลูกช่วงไหน อะไรจะปลูกหน้าแล้งหน้าฝนหน้าหนาว เราต้องกะเกณฑ์ให้ถูกต้อง ไม่ใช่จะมาซื้อปลูกโดยพละการ จะทำให้เป็นการสูญเสียเงินทองเปล่าๆ จะไม่ได้ผลประโยชน์อะไรเลย แม้แต่จะเอาไปจับจ่ายไปกินอยู่ในครัวเรือนก็แทบจะไม่ได้ เราถึงจะต้องเลือกพืชผักตามฤดูกาล หน้าหนาวจะเป็นผักอะไร ผักกาด คะน้า กวางตุ้ง ต้นหอม ผักชี ใบยี่หร่า สะระแหน่ ตะไคร้ มะกรูด มะนาว ที่เราใช้อยู่ในครัวเรือนของเราประจำ เราจะใช้สิ่งไหนเราก็ต้องดูฤดูกาลของเขาด้วย ไม่ใช่จะลงอะไรก็ได้ ลงฤดูไหนก็ได้ มันไม่ใช่และมันไม่ถูกต้อง และทำให้เราเสียเวลา เสียหยาดเหงื่อแรงกายไปเปล่าๆ ที่จะปลูกเมล็ดพันธุ์ของเขาให้ขึ้นมา เราควรดูให้ดีๆ ศึกษาให้ดีๆก่อน ว่าอะไรควรปลูกหน้าไหน อะไรปลูกหน้าหนาว พืชผักอะไรควรปลูกหน้าฝน ไม่ใช่จะลงไปเรื่อยเปื่อย จะทำให้เรา เหนื่อยฟรี กับการที่เรา ลงทุนลงแรง ฟื้น ทำร่อง กว่าจะได้มาแต่ละร่องแต่ละร่อง ก็ไม่ใช่ธรรมดา เหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกัน เขาจึงว่า จะทำอะไรก็ทำให้สมเหตุสมผล ให้รู้จัก ควรไม่ควร หรือจะให้ทำเวลาไหนฤดูไหน ก็ต้องดูให้ดีซะก่อน ไม่ใช่ว่าตรงไหนก็จะทำ ไม่ใช่ว่าถึงเวลาอะไรก็จะทำ มันไม่ได้ผลขึ้นมา มันก็จะเสียเวลา เสียกำลังกาย เสียกำลังแรงของเราที่เรา พยายามอยากจะได้อยู่ได้กิน แต่ก็ไม่เป็นผล ไม่งอก ยิ่งบำรุง ยิ่งนั่งเบ้าลงนั่งเบ้าลง มันจะไม่มีการคลืบคลานขึ้นมา ไม่มีถึงจะใส่ปุ๋ยให้งามขนาดไหน พยายามรดน้ำให้ชุ่มขนาดไหนก็ไม่มีวันที่จะ เกิดขึ้นได้ถ้าไม่ใช่ฤดูของเขา ทำอะไรก็อย่าให้เสียเวลาเปล่า ทำอะไรให้ดู ควรไม่ควร ใช่หรือไม่ใช่ ต้องดูให้แน่ใจ ก่อนที่จะลงแรงลงไปนะคะ นั่นแหละเขาถึงจะปลูก ฤดูเขาถึงเรียกว่าปลายฝนต้นหนาว จะมีการปลูกปลูกพืชผักสวนครัว